เรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพลังอำนาจทางทหารและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำที่สุดในโลก เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเรือธงของกองทัพเรือสหรัฐในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูลเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาที่สืบทอดต่อจากตระกูลนิมิตคลาสที่ใช้งานมานานหลายสิบปี ยู เอส เอส Gerald R. Ford หรือ ซี วี เอ็น เจ็ดสิบแปด ถูกตั้งชื่อตามประธานาธิบดีคนที่ สามสิบแปด ของสหรัฐอเมริกา นายเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศในช่วงสงครามเย็นและมีบทบาทสำคัญในการนำพาประเทศผ่านช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดระหว่างชาติมหาอำนาจ การตั้งชื่อเรือลำนี้จึงเป็นเสมือนการให้เกียรติและระลึกถึงบุคคลสำคัญเช่นเดียวกัน เรือ ยู เอส เอส Gerald R. Ford ถูกสร้างขึ้นด้วยงบประมาณที่สูงอย่างมหาศาลกว่าแสนล้านบาท โดยมีเรืออู่ Newport News Shipbuilding เป็นผู้รับผิดชอบในการต่อเรือซึ่งเป็นอู่ต่อเรือที่มีชื่อเสียงและมีประสบการณ์สูงในการผลิตเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ของกองทัพเรือสหรัฐมาอย่างยาวนาน โครงสร้างพื้นฐานของเรือลำนี้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากมายไม่ว่าจะเป็นระบบพลังงาน ระบบปล่อยเครื่องบินระบบควบคุมเรือและระบบเรดาร์ตรวจจับล้ำสมัยที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเรือรุ่นก่อนหลายเท่าเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้มีขนาดใหญ่อย่างมหาศาล มีความยาวมากกว่า สามร้อยสามสิบสาม เมตร และมีความกว้างของดาดฟ้าบินมากกว่า เจ็ดสิบแปด เมตร มีมวลระวางขับน้ำประมาณ หนึ่งแสน ตัน ซึ่งทำให้มันสามารถบรรทุกเครื่องบินจำนวนมากได้ รวมถึงอากาศยานหลากหลายประเภทรวมถึง เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet เอฟ สามสิบห้า ซี Lightning ไอ ไอ เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า อี สอง ดี Advanced Hawkeye เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอช หกสิบ และโดรนลำใหม่ที่กำลังพัฒนาเพื่อปฏิบัติการในอนาคตระบบพลังงานของเรือเป็นแบบเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ เอ หนึ่ง บี จำนวน สอง เครื่องซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเรือชั้นนิมิตช่วยให้เรือสามารถทำงานได้ยาวนานหลายสิบปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง การใช้พลังงานนิวเคลียร์ยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการเดินทาง ทำให้เรือสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วกว่า สามสิบ นอต หรือราวๆ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทะเลเปิดโดยไม่มีข้อจำกัดด้านระยะทาง เรือ ยู เอส เอส Gerald R. Ford ยังโดดเด่นด้วยระบบ อี เอ็ม เอ แอล เอส หรือ Electromagnetic Aircraft Launch System ซึ่งเป็นระบบยิงเครื่องบินขึ้นจากดาดฟ้าโดยใช้แม่เหล็กไฟฟ้าแทนการใช้ไอน้ำแบบเก่า ทำให้การขึ้นบินของเครื่องบินมีความเสถียร นุ่มนวลลดความสึกหรอของโครงสร้างเครื่องบิน และยังช่วยให้ปล่อยเครื่องบินขึ้นได้รวดเร็วและมีความถี่มากกว่าเดิม นอกจากนี้ระบบลงจอดก็ถูกยกระดับด้วย Advanced Arresting Gear ที่ช่วยให้เครื่องบินลงจอดได้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้เรือลำนี้มีอัตราการปฏิบัติการอากาศยานต่อวันสูงกว่าเรือรุ่นก่อนมากอย่างเห็นได้ชัด นอกจากพลังในการรบและสนับสนุนการบินแล้ว เรือ ยู เอส เอส Gerald R.
ฟอร์ดยังมีระบบป้องกันภัยรอบด้านไม่ว่าจะเป็นระบบต่อต้านอากาศยาน ระบบเรดาร์ตรวจจับแบบ Dual Band Radar ที่สามารถทำงานได้หลายรูปแบบพร้อมกัน ทั้งจับเป้าตรวจการเดินเรือและสนับสนุนการยิงอาวุธรวมถึงระบบอาวุธป้องกันตัวเองเช่นปืน ซี ไอ ดับเบิลยู เอส ฟาลังระบบปล่อยขีปนาวุธ Sea Sparrow และปืนใหญ่เรือสำหรับป้องกันภัยไกล นอกเหนือจากด้านการรบเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ยังเป็นเหมือนเมืองลอยน้ำที่มีลูกเรือมากกว่า สี่พัน นายรวมถึงนักบินช่างเทคนิคเจ้าหน้าที่เรดาร์เจ้าหน้าที่แพทย์และกำลังพลสนับสนุนอื่นๆ มีร้านอาหารห้องออกกำลังกายห้องพักผ่อนโบสถ์และโรงพยาบาลขนาดย่อมภายในตัวเรือทำให้สามารถอยู่อาศัยปฏิบัติงานในพื้นที่ห่างไกลได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องเทียบท่า หน้าที่ของเรือ ยู เอส เอส Gerald R. Ford ไม่ใช่แค่เพียงเข้าร่วมการรบเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่แสดงพลังอำนาจและอิทธิพลของสหรัฐบนเวทีโลกในยามสงบเรือบรรทุกเครื่องบินจะถูกส่งไปประจำพื้นที่ต่างๆทั่วโลกเพื่อสร้างความมั่นใจให้พันธมิตรและส่งสัญญาณเตือนต่อประเทศที่อาจเป็นภัยคุกคาม ในยามวิกฤตเรือสามารถเป็นฐานทัพเคลื่อนที่ ส่งเครื่องบินโจมตีเปลี่ยนสมดุลของสงครามได้ในทันที เรือ ยู เอส เอส Gerald R. Ford ไม่ได้เป็นเพียงเรือรบธรรมดาแต่มันเป็นตัวแทนแห่งอำนาจทางทหาร เทคโนโลยีขั้นสูงและยุทธศาสตร์การควบคุมทะเลของสหรัฐในศตวรรษใหม่นี้ เมื่อพูดถึงความยิ่งใหญ่ของเรือลำนี้ เราไม่ได้มองแค่ขนาดความเร็วหรือจำนวนเครื่องบินที่สามารถบรรทุกได้ แต่ยังหมายถึงความสามารถในการรักษาความมั่นคงระดับโลก การตอบสนองต่อภัยคุกคาม ข้ามทวีป และการรักษา